สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันย์ผู้โดดเดี่ยวนะคะในตอนที่ 16 นะคะแล้วก็จะมีเรื่องมาแจ้งด้วยนะคะคือเรื่องกว่าจะเป็นสนมคนโปรดของจอมวายร้ายติดลิขสิทธิ์นะคะก็ไม่สามารถเอามาลงได้อีกแล้วนะคะ ก็แจ้งเท่านี้เลยนะคะก็ไปเริ่มกันเลยค่ะถวายบังคมฝ่าบาท เข้าเฝ้า เสด็จพี่ ไม่ต้องมีพิธีหรอก ตะลึงอะไรอยู่มานั่งสิเพคะ น้องสนมซูอาจจะไม่รู้ว่าวันนี้เป็นงานเลี้ยงพระราชวังแต่ แต่งองค์ มาเช่นนี้จะทำให้ฝ่าบาทขายหน้าหรือไร คนที่ไม่รู้จะคิดว่าคลังสมบัติของฝ่าบาทว่างเปล่าสนมก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ แม่นางนี่แม่นางของตำหนักไหนส่งเข้าวังกันทำไมถึงได้ โทรม เอาใหม่นะคะ โทมโสมใช่ไหม เช่นนี้ว่ากันว่า คนงามที่ คนของท่านอ๋อง อั๋นตามหามาน่ะคงจะไม่มีประสีประสากฎเกณฑ์นัก ไม่รักชีวิตแล้วรึพวกเจ้า ในตอนนี้นางเป็นสนมคนโปรดของฝ่าบาท แม้คลังสมบัติของฝ่าบาทจะเต็มอยู่ก็ใช้เพื่อรับผิดชอบประชาชนทำไมจะต้องมาฟุ่มเฟือยไปกับเครื่อง องค์ของข้าด้วย นี่ น้องสนมจริงปากไวใจเร็วไม่มีเจตนาร้ายน้องสนมซูอย่าถือสาพวกเราก็อยาก ทำเพื่อฝ่าบาทเพื่อประชาชนกราบขออภัยฝ่าบาทมีบางเรื่องไม่ทันกำหนดเวลาขอฝ่าบาทโปรดอภัยไม่เป็นไรท่านอามีกิจมากมายข้าเข้าใจเชิญนั่งเถอะ คิดว่าที่ท่านอ๋องอันมาคงจะใช้โอกาส ใน ที่คนเยอะแบบนี้ทำเรื่องไม่ดีสินะ คราวก่อนเกือบเผยได้ ก่อนก็ คงสบายใจได้สักระยะ ต่อจากนี้ถึงคิวของน้องสนมซู พวกพี่ก็ เตรียมรำอวยพร น้องซูคงไม่ใช่ว่าไม่เตรียมมาหรอกนะ ฝ่าบาททำไมถึงไม่บอกกระหม่อมว่าสนมทุกคนต้องเตรียมการแสดงไว้ล่ะ ข้าไม่ได้บอกหรือ เจ้านึกดีๆข้าบอกให้เจ้าเตรียมตัวให้ดีๆหรือไม่ฝ่าบาทก็ไม่ได้บอกว่าเตรียมอะไร ใน ฐานะสนมของฝ่าบาทเรื่องนี้ยังต้องชี้แจงกับเจ้าอย่างละเอียดด้วยหรือ คราวนี้ข้าจะดูซิว่าเจ้าจะทำยังไง เหล้าคูมิส สนมซู น้องสนมน้องซูหรือว่าไม่มีความสามารถพิเศษ เตรียมแสร้งเมาแล้วใช่หรือไม่ จากที่ข้าดูแค่ก้มหัวขออภัยฝ่าบาทต่อหน้าทุกคนก็พอแล้วล่ะ สิ่งนั้นไม่ต้องชิม ดมกลิ่นก็รู้ว่าคงเป็นแอลกอฮอล์เข้มข้นไปทั่วไปมีแล้ว ฝ่าบาทโคมนี้ให้หม่อมฉันยืมใช้ได้หรือไม่ นี่มันเป็นเครื่องราชจากเมืองหิมะ มันอาจจะติดๆขัดๆหน่อยก็ได้นะคะ คือไม่ได้อ่านนานนะคะ ประมาณ2วันแล้วมั้งที่ไม่ได้อ่านนะคะ ก็คือแบบมันก็จะติดๆขัดๆนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ ข้าจะดูซิว่าเจ้าจะเล่นอะไร เต้นรำหม่อมฉันไม่ถนัดจึงอยากเล่นกลให้ฝ่าบาทและทุกท่านได้ชม ก่อนอื่นใช้น้ำกลีบดอกไม้เป็นของเหลวพื้นฐาน จากนั้นเทแอลกอฮอล์ที่โปร่งใส สนมซูจะเล่นแสดงเทเหล้าอะไร สนมซูคนนี้หรือจะให้พวกเราเห็นโลกที่ไม่เคยเห็น เทเหล้าจะเทออกมาแสดงอะไรได้ เทรวมกันก็เป็นเหล้าอยู่ดี ต่อจากนี้ก็จะได้เห็นช่วงเวลามหัศจรรย์ นี่ทำได้อย่างไร นี่เมื่อครู่ข้าไม่กระพริบตาเลยนะ แม่นางเล่นกลเป็นงั้นหรือ ฝ่าบาทให้ชง ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี จากนี้กระหม่อม เอาใหม่นะคะ จากนี้หม่อมฉันชนะแล้ว เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าติดติดขัดขัดทุกคนนะคะ เลื่อนไปเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงนะ นี่นะคะทุกคนก็เข้ามาที่ตรงที่มันเป็นตั้งค่าคล้ายๆตั้งค่านั่นนะคะ ก็ความเร็วนะคะ นี่นะคะ ปรับให้เป็น 1.25 คูณนะคะ ก็มันก็จะเร็วใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปที่แอดทำนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ